รดน้ำให้เขาก่อน ช่วงเช้าได้อยู่ สายไม่ได้ สายเดี๋ยวร้อน เหมือนเอาน้ำร้อนไปเผาเขา เช้าเช้านี้ยังได้อยู่ อ๋อคุณป้า หลานเองเด้อว่ามีขายเด้อ ใช้ยาทาหรือยัง ดีกว่าเย็นดีกว่า เออมันดีนะลูกยังใช้เลย หลานถ้าขมเมื่อยตามแข้งตามขาเอาโทโอ้มันเย็นจุ่นอยู่นะ ใจจุ่นเลยนะ ดีดี กินข้าวง่ายแล้วครับป้า เออ หลานมันลดรดน้ำต้นไม้ วันนี้หยุดครับผม เพิ่นหยุดให้ นี่กะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ ได้พักผ่อนเนาะป้าเนาะ พักผ่อนมั่ง พักผ่อนหย่อนใจ รดน้ำต้นไม้ได้ประโยชน์ อ้อกล้วยอีกหน่อยได้ลูกแล้วเด้อป้าเด้อ คอยดูเด้อหลานจะแบ่งให้ลูกมันโอ้ ในราคาเขาว่านะ ซื้อสองร้อยห้าสิบต้นนี่เขาว่าโอ้บ่ต่ำกว่าซาวหวีเด้อมันว่า เออโหมันจะอวดบ่ได้โหนะดูจะดูอยู่นี่เลี้ยงดูนี่ ถ้าได้อย่างมันว่านี่เด้อสุดยอดเนาะ เป็นกล้วยไข่สุโขทัย เนี่ยปลูกไว้เนี่ย มัน ให้ดูมันเหมือนกันแล้วมันจะตามที่มันว่าไหม จะราคาที่มันคุยไหม มันมาขายในงานเนี่ยเนี่ยก็ เทศกาลงานกล้วยอ่ะ แต่ที่มันขายนี่ลูกไปเล่นไปเล่นนะ แต่หนอมันจะใช่บ่ใช่ไม่รู้ อาจจะเป็นราคาคุยผมเนาะ